สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พบกับรายการ MTTV นะครับก็วันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมานะอยู่ใน Minecraft ก็พบกับผม Minecraft กายซีคอนนะครับก็วันนี้มันจะบอก mod ที่ผมมีอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็จะมาดูว่า mod ที่ผมมีอยู่นี้มีทั้งหมดกี่ mod ทำไมผมต้องถามแบบนี้เพราะว่า ผมจะบอกกันว่า Minecraft ของผมเนี่ยที่ผมโหลดมาใน 2.5 มีอยู่ 20 mod จริงๆจริงๆจริงๆมันมีอยู่ 20 mod แต่ผมไม่รู้ว่ามี mod อะไรบ้างนะรายชื่อผมยังไม่ได้จด โอเคยังเป็นตัวอย่างแรกนะครับ ก็มีลาวาฮะมีลายลาวามากเดี๋ยวจะมาดูว่าที่อย่างเลยว่ามีอะไรแบบแปลกใหม่บ้าง โอเคอันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะบางอย่างผมก็ใช้ไม่เป็นนี่ก็น้ำมัน ใช้สำหรับโอเค ผมจะไปไม่ครีเอทีฟ อย่างแรกเราจะมาดูฝั่งของ TNT ซึ่งผมจะจุดด้วย นี่ฮะ ธรรมดาเลยอันนี้ก็จะมีชื่อว่า C4 Exclusive ถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดก็บอกด้วยกันนี่คลิกขวาก็ไม่มีอะไรฮะ นี่ฮะถ้าเกิดผมใช้เนี่ยก็จะมาดูว่าระเบิดอานุภาพแรงขนาดไหน ตูม ก็แรงกว่า TNT นะฮะ แรงกว่า TNT ซึ่งผมก็ยังนะฮะที่ โอ้โหเห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดในภาพนี้ดูกากๆหรือว่าเสียงเป็นปกติก็บอกได้แล้วกัน เอ๊ะทำไมภาพผมช่างมันฮะ นี่ผมเล่นในแบบว่า พื้นที่โล่งนะฮะด้านในก็จะมีนะ เดี๋ยวสักพักผมก็จะให้ดูแล้วกันโอเคหมดหน้าที่ C4 แล้ว ต่อไป นิวเคลียร์ ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดคุณเน็ตแรงๆเนี่ย คุณใช้นี่ได้เลยถ้าคุณเน็ตกากๆหรือว่า5 เมกลงมาเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้นะไม่ก็6 เมกลงมาผมไม่ แนะนำให้ใช้นะ ถ้าเกิดใช้พวกนี้ไม่เข้าคุณ error แน่ โอเค โอ้เบนี่สูงๆเลยฮะ โอเคเบิดบุบ คอมคุณจอคุณจะค้าง โอเคครับระเบิดสวยมากครับเป็นวงกลมสวยงามมาก เห็นไหมฮะถ้าเกิด7 เมกขึ้นไปนี่ คุณเล่นได้สบายเลยเห็นไหมโค้งกว้างขนาดนี้ ถ้าเกิดบ้านคุณอยู่ตรงกลางเนี่ยคุณใช้ระเบิดนี้ ไม่เหลือทั้งต้นไม้อะ bedrock เหลือนะ bedrock ยังเหลือให้ถ้าเป็น obsidian แล้วนี่ไม่เหลือ โอเคนิวเคลียร์หมดหน้าที่ ต่อไป firework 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 ผมขอนึกก่อนนะมันใช้อะไรได้ ซึ่ง อันนี้ผมเคยเห็นคุณนะ โอเคจุดแล้วอ๋อเป็นพลุฮะเป็นพลุ โอเคผมจะปรับเป็นตอนคืน ฟิวโป่งสวยใช่ไหมฮะสวยสวยสวยซึ่งมันจะปรับเป็น สลัวฮะซึ่งผมใส่ mod แล้วก็ monster พวกนี้ออกด้วยน่ารำคาญโอเค โอเคนะครับ เราก็จะใส่ redstone ไป แล้วก็บวกกับ lever นะฮะ ก็ หินแดง redstone โป่ง สวยฮะทำไมฮะทำไม โอเค ฟีไอ้เหี้ย ฟี โป่งสวยครับสวยครับแนะนำให้ใช้เลยฮะ ถ้าคนเล่นรู้สึกว่าในนี้จะเล่น multi ได้นะถ้าเกิดมันจะไม่ผิดโอเคปรับไปสว่าง โอเค firework ถูกทำลายแล้วโอเคไปสว่างสว่างสว่าง เดี๋ยวไปนะฮะ โอเคนะครับก็กลับมาแล้วโอเค ต่อไป time bomb ซึ่งระเบิดในวิเศษอย่างหนึ่งครับก็คือ มันสามารถปรับเวลาได้ฮะมันจะปรับแบบว่า โอเคเอา mod ออกก่อนเปิดบังโอเค นะก็จะมี10วิ30 1นาที2นาที3นาที4นาที5นาที10นาทีแล้วก็30นาทีสูงสุดนะฮะ มันจะปรับเป็น10วิดูโอเคมันจะมีนับถอยหลังฮะ โอเคจะมี time udon duration 3วิฮะระเบิดชัวร์ครับ ตูมนะฮะ ก็จะมีนี่นะฮะ มันจะคำนวณว่า ทำลายไปเท่าไหร่ฮะ ซึ่งระเบิดนี่สวยมาก นะฮะดูมันระเบิดครับสวยมาก ซึ่งใครต้องการนี่ฮะคุณไป search เองเลยครับว่าลิงก์นี้ มันออกมาตั้งแต่ ปีที่แล้วฮะตอนนี้เขารายการไม่ใช่สิทางเว็บ Minecraft Thailand เขาเปลี่ยนใหม่เขาเลยลิงก์นี้เราไม่มีแล้ว คุณก็หาเลยฮะ คุณก็หาเลยครับว่า Minecraft บวก20 mod ซึ่งมันมีหลาย mod มากเดี๋ยวไปหนึ่งฮะ โอเคกินเจลลี่อยู่ ต่อไป lava bomb คลิปนี้อาจยาวเลยนะกันเพราะว่าจะรีวิว mod ในตัวผมนี้หมดเลยทีเดียวไม่มีการแบ่ง part ทั้งสิ้น lava bomb เป็นอย่างไรเรามาดูกัน lava bomb ไม่ lag ฮะไม่ lag ลองดู บุ้ม ฮะจะเป็นระเบิดลาวาไปเลยทีเดียวเช่น เราเกิดคุณปล่อยมากๆเนี่ยลาวามันจะสูงขึ้นสูงไปเลยจริงๆเดี๋ยวค่อยทำตามตัวอย่างแล้วกัน ก่อนอื่นต้องออกมาก่อนจะตัวทดลอง โอเคซึ่งคลิปหน้ามันจะมาสอนนะคะการใช้ skin แบบว่าไม่ใช่ ID แท้กัน นะโดยใช้ My Chapter เดี๋ยวมันจะบอกแล้วกันคลิปหน้า โอเคต่อไป Teler Aggressive ซึ่งอันนี้จะพิเศษก็คือสมมติว่า ระเบิดไปทางนี้แล้วก็ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ส่วนการครับผมไม่รู้นะ ผมแค่จะมาแสดงเกี่ยวกับนี่เฉยๆส่วนการ ครับจะไม่เกี่ยวกันเลย นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่ามันระเบิดยังไง วุบ เห็นไหมมันก็จะระเบิดเป็นทางตรงไปเลยแล้วก็มันจะ drop พวกนี้ด้วยวิเศษมาก ส่วนถ้า มาเอาออกมานิดหนึ่งโอเค บุ้ม เห็นไหมฮะระเบิดนี้ก็ใช้ได้ฮะสำหรับการแบบว่ายังไงต่อแม่น้ำอะไรพวกนี้ฮะ ต่อแม่น้ำโดยเราไม่ต้องเสียการใช้ขุดเลยโอเค วุ้มวุ้ม ตุ้มตุ้ม สวยงามมากฮะ โอ้ไม้กางเขนชัดๆโอเคส่วนการครับ ผมยังไม่บอกก่อนดีกว่าไม่ใช่ไม่บอกไม่รู้สิ เมนูการค้าไอ้พวกนี้ผมยังไม่รู้เลยนะจริงๆจริงๆพูดจริงๆเลยไม่ได้โกหก ผมไม่ได้ปิดบังทุกๆคนนะจริงๆผมไม่รู้จริงๆโอเค รีวิวคนเดียวไม่เป็นไรอยู่คนเดียวได้ต่อไป Anti Personal มันคืออะไร นะฮะมันก็คือ ระเบิดธนูนั่นเองเมื่อคนเหยียบไปแล้วปุ๊บเนี่ย แม่ธนู หลายธนูเป็นพันธนูอ่ะโอเคพร้อมระเบิดอีกมันก็ธนูก็กระจัดกระจาย สมมติว่าผมวางตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ ปอก ไม่ได้นะฮะ เราจะมาเสก monster กัน เช่น Creeper เสกมาเลยตัวเลย เสกไม่ได้อ๋อลืมไปบาเป็นง่าย เย่ จากนั้นก็ ดันไปเลยดันไปเลย ตายครับตาย โอเคผมจะเสกไอ้นี่อันนึงแล้วก็เสก creeper มารอบๆเผื่อตัวไหนเหยียบจากนั้นก็โง่ไป เหยียบเหยียบสิซัดเหยียบเหยียบไอ้ซัด โอเค โอเคอันนี้ล้มเหลวนะฮะเราไม่เสกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จากนั้นก็ ตรงนี้จากนั้นก็ต่อยมาจากนั้นก็ ไอ้เหี้ยเห็นไหมครับ ระเบิดธนูกระจัดกระจายระเบิดนี้ก็ใช้ได้นะ สำหรับผู้เล่นหลายๆคนก็ตายแน่นอนอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเก่งเลสตัวนี้ ธนูยิงมาโอ้โหเป็นล้านดอกโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็หมดหน้าที่ไปแล้ว แต่ว่า อันนี้ฮะอันนี้สำคัญ อย่างเช่นว่าคุณไปงานต่างๆคุณจะเห็นชนวนสีเขียวไหมฮะชนวนฟ้าๆเขียวๆนั่นแหละเนี่ยก็ลอกเลียนแบบมา โอเคคลิปนี้ นะสมมติว่า คุณเสกไฟมาอันหนึ่ง คุณจุดไปเลยจุดตรงนี้ มันชนวนนะชนวน แล้วก็จะระเบิดจริงๆเห็นไหมฮะชนวน ระเบิดตูมระเบิดกากฮะ TNT กากโอเคเอาพวกนี้ออกไป button โอเค ส่วนลาเซอร์ ครับบางอย่างก็ไม่รู้ อันนี้มันใช้ยังไงวะ เซฟเฟอร์ริง เราว่ามันเข้ากับอันนี้วะ อันนี้มันใส่เวลาใช่ไหม plus 1ก็ว่า1โอเคแล้วไงต่อ อันนี้ทุบได้ ผมงงนะเนี่ยผมงง Aggressive defense นี่ก็ยกให้ไปก่อนแล้วกัน โอเคต่อไป ไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้ไหมฮะ อย่างเช่นว่าคุณต่อแบบว่าเป็นเรือใช่ไหมเรือเล็กๆนั่นแหละมันมีรูกว้างๆคุณสามารถขับไปได้เลยลอยไปเลยโอเคมันจะแสดงตัวอย่างให้ดู แต่ว่ามันคงต้องใช้เวลาโอเคเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับการบินครั้งยิ่งใหญ่ โอเคนะครับกลับมาแล้วครับโทษทีครับผมไม่ได้สร้างเพราะว่า ผมขี้เกียจสร้างอ่ะมันสร้างแบบว่าใหญ่ไปเลยอ่ะ อันเรื่องผมว่าไม่สะใจถ้าเกิดทุกคนหาไฟล์นี้เจอผมให้พวกคุณลองเองดีกว่า จริงๆถ้าเกิดลองให้มันจะไม่สนุกจริงหรือเปล่าล่ะ มันไม่โนไม่โนโอเคใจพวกนี้จบไปแล้ว ไอ้ compass clock นี่มันอะไรผมงง มันเป็นเหมือนคลื่นแม่เหล็กแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้การยังไง อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อ๋อ redstone มันชื่อว่า compass block เข็มทิศบล็อกฮะเข็มทิศ นึ่งแปลให้ง่ายเลยเข็มทิศ ต่อไป Linking Book ไอ้นี่มันทำอะไรได้นะฮะ ก็สมมติว่าเอาอย่างเช่นว่าคุณเอาขนไก่มาหนึ่ง ปลาหมึก หนวดปลาหมึกหนึ่งกระดาษแผ่นกระดาษมาหนึ่ง คุณเสกมาจำนวนไหนก็ได้กันหนึ่งแล้วก็คุณเสกอะไรก็ได้พวกนี้ เช่นคุณวางตำแหน่งนี้ นี่อีก แล้วก็นี่อีก สามารถนี่ฮะแล้วก็อันนี้อะไรก็ได้ อย่างเช่นมาสีเหลือง ฮะก็จะได้กระดาษสีเหลือง นะฮะถ้าเกิดคุณได้สีเขียวคุณก็ต้อง นี่ฮะสีเขียวแต่ว่าผมชอบกระดาษสีขาวอะเป็นโทนธรรมชาติโอเควัด เรียบร้อยฮะจากนั้นคุณก็ได้แผ่นสีขาวๆแบบนี้มาอ๋อก็เหมือนเดิมเลยว่ะโอเค โอเคคุณจะได้นี้นะฮะ ที่จดบันทึกนั่นเองนะฮะ โอเคส่วนถ้าจดบันทึกเสร็จแล้ว มี64หน้า ชื่อเรื่องว่า กายเซคอนซึ่งไม่เหมือนกับไอ้ 1.6 นะ Enter ไปโอเคตั้งชื่อเรื่องเรียบร้อยละ ส่วนการ โอเคผมรู้ได้แค่นี้แหละอันอื่นผมไม่รู้ Link 3 H to edit S นะฮะแล้วก็เป็นโต๊ะสมุด เล่นกับเพื่อนได้แล้วกัน ต่อไป ไปต่อไหนโอเคหน้านี้ปกติ หน้า2ฮะมีแปลกก็คือ นี่ครับ Engine กับ Wheel ตัวเครื่องยนต์กับล้อซึ่งถ้าเกิดคุณครับจะได้รถ ซึ่งรถอันนี้ ยังไม่มีเชื้อเพลิง ผมคิดว่าอาจเป็นน้ำมัน แต่คุณคิดผิดมันต้องใช้อันนี้ครับ โค อย่างเช่นคุณเข้าไปนั่งแล้วคุณกดตัว C ครับ ถ้าเกิดคุณใส่น้ำมัน ไม่ได้ผลครับตัวน้ำมันเป็นตัวครับ ถ้าคุณใส่ถ่านอะไรก็ได้โอเคก็จะเขียนว่า added fuel มันก็ขับได้แล้วครับ ซึ่งขับรถซึ่งรถนี้แม่งไม่ดีอย่างหนึ่งครับ ดูฮะดู มันสามารถขับลุยเนินได้เลยคุณดู เห็นไหมฮะขับลุยเนินได้เอามาโอ้ยกระตกกระตก โอเคอย่างเช่นถ้าเกิดคุณไปชนกระบองเพชรคุณก็จะพังง่ายๆโอเครถนี้หมดประโยชน์โอเค จากนั้น คุณจะหมดด้านหน้ารถหมดไปแล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอเค13พอได้ ส่วนพวกนี้ผมไม่รู้นะ เป็นเพจอะไรไม่รู้อะผมงง อันนี้ค่อยสอนทีหลังแล้วกัน ต่อไปครับ นี่ก็ธนูแพทคอก อันนี้ผมไม่รู้นะมัน ว่ามันหมายถึงอะไรก็เหมือนธนูธรรมดาแหละ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนธนูธรรมดา ต่อไปครับ P4 เป็นอ๋อนกยูงครับนกยูง ถ้าคุณกดคลิกขวา หางมันจะขึ้น สวยครับหางมันจะขึ้น ถ้าเราต่อยมัน มันก็จะหนีฮะ ถ้าคนคลิกขวาบีบมันก็จะหด มันก็จะเดินถ้าคนกดคลิกขวามันจะอยู่นิ่ง นะฮะน่ารักมากนกยูงน่ารักมาก อ้าวไอ้เหี้ย ตัวทีครับมันชื่อว่า P4 นกยูงที่ P4 ดูครับ โอเคเราจะเสกมาใหม่ไอ้สัส เห็นไหมครับถ้าเกิดคุณจะสุ่มคุณจะได้นี่ครับ นี่ฮะลูกของ นกยูงใช่ไหมไม่แน่ใจถ้าเกิด มันก็จะไม่ขึ้นนะส่วนอาหาร ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวไหมนะ เสกข้าวมา มันไม่จ้องแสดงว่าไม่ใช่ เหมือนเดิมฮะส่วนผมงงว่าตัวนี้ฮะ นกอะไรไม่รู้โอเคเสกมาเยอะๆเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณโอกาสที่จะได้ไข่เนี่ยสูงมาก มันประมาณน้อยกว่าเพชรแต่ว่าโอกาสไข่นี้จะได้แต่ว่าจะ drop เนี่ยคุณต้องมีแบบว่าเป็นชุดนะเห็นไหมผมยิงประมาณ 2-3 ชุดแล้วมั้งเนี่ย เห็นไหมโอกาสที่จะได้แบบว่าตัวเต็มวัยกับลูกมันเนี่ย หายากมากโอเคไข่หมด ผมเพิ่งเจอเนี่ยไข่เมื่อกี้ต่อไปแผ่นมีใหม่แล้วฮะไม่ก็เสียงเดิม น้ำมัน พลาสติกหาพลาสติกเนี่ย ปกติพลาสติกจะเป็นแผ่นใสๆแต่ว่านี่ไม่เป็นกลมๆไม่รู้ ต่อไป Heavy Metal Heavy Metal ทำอะไรได้กูก็ไม่รู้เก็บ ต่อไป Stick แท่ง Stick Warning แพทจุด4มา stick นี้ทำอะไรไม่ได้ฮะไหนลองตีดูสิว่ามันหมายถึงอะไร ตบเกรียนแตก โอ้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร โอเคต่อไป bomb นี้ทำอะไรได้ ปาบุ้ม ถ้าเกิดระเบิดถึงพื้นเมื่อไหร่มันก็จะระเบิดฮะ เราจะไม่ปาใส่นกฮะเราสงสารมันอ่ะ โอ้ยเพื่อนเล่นที่ดีนะ ปาระเบิดใส่มันตูมไม่โดนไปเมื่อกี้ข้าวเลยระเบิดไปเลยเย้เบช ระเบิดนี้ฮะครับไม่โร่งกันอ๋อผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ Reaper Book คนคลิกขวามาอุ๊บนี่จะมีสูตรในนี้ฮะ เราจะไม่ใช้แบบว่าเมาส์ในการเลื่อนจะมีลูกศรนะฮะ จะเปิดดูทีละอันแล้วกันใครดูช้าดูเร็วก็กด stop แล้วก็หยุดไปได้เลย โอเคดูทีละอันแล้วกันมันมีอยู่40หน้าใครดูไม่ทันบอกด้วย โอเคย้อนไปนิดนึงเผื่อดูไม่ทัน โอเควิธี craft ต่างๆฮะโดยไม่ต้องดูในวิกิเลยสะดวกมากผมเลยโหลด mod นี้ไงไหมสาเหตุที่ผมโหลด mod นี้ นี่ฮะจะมีธนูวิเศษเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน การ craft เห็นไหมฮะวิธีการ craft engine เนี่ย ก็ต้องใช้อะไร piston เตาเผา redstone แล้วก็ redstone torch ส่วนล้อหนัง เหล็กอันหนึ่ง แล้วก็ธนูฮะ homing bow เพชร3อันกับนี่ฮะ เชือกแปร มีหลายธนูมากครับส่วนรถไม่ดีครับต้องได้เนี่ย แล้วก็มีที่เก็บของกัน Light Sensor Landmine เห็นไหมฮะวิธีการ craft ถ้าเกิดคุณเจอ mod นี้แล้วคุณโหลดมาได้นี่ฮะ เป็นส่วนผสมของการทำนิวเคลียร์ ทำ bomb ลาวานะฮะ Turning ก็นี้ firework อันนี้ work มากจริงสมชื่อแล้วเป็นพลุฉลองได้ ส่วนนี้ครับ แผ่นระเบิดที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ ส่วนนี้ฮะน้ำมันเอามาทำอะไรพลาสติก พลาสติกเอามาทำอะไรผมก็ไม่รู้ ต่อไปฮะก็ได้ heavy metal ส่วนนี้ก็จะระเบิดน้ำเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูแล้วกัน ส่วนระเบิดต่างๆคุณก็ดูเราเลย อันนี้ผมใช้ไม่เป็นไอแท่งแล้วก็บาซูก้าเราจะมาทดสอบกัน วิธีค้าสมุดต้องมีหนังสือกับหมึกดำนะครับหนวดปลาหมึกก็จะได้หนังสือมาแล้ว ก็ไม่มีวิทยุกันผมไม่รู้กันวิทยุมันใช้การยังไงโอเคหมดแล้วฮะหมดกด XC ในการออกโอเคสมมติเก็บไป โอเคเราจะมาดูไปครับ water bomb ทำอะไรได้ ระเบิดน้ำครับโป้ม ถ้าคุณแบบนี้ฮะแบบนี้แบบนี้เลย ไอ้เหี้ย โอเคสร้างเป็นบ่อเลยบ่อไปเลยบ่อ ยิงไปตรงกลางครับบุ้มคุณจะได้บ่อน้ำพร้อมกับระเบิดฮะ ซึ่งระเบิดน้ำซึ่งไม่ได้แถมแค่น้ำอย่างเดียวมันจะแถมระเบิดด้วย ผมปาแล้วนะเห็นไหมฮะมันระเบิดอีกชั้นหนึ่ง โอเคใช่นะผมปาใหม่ ปุ้มคุณรู้สภาพเลย จริงๆนะสมมตินี่เป็นปูเพิ่มเปล่าๆนะผมปาปุ๊บ คุณก็จะเห็นรูตรงนี้ฮะ นะเห็นไหมนะหันค้าทุกคนก็ดูแล้วเนาะ แล้วก็ในนี้ครับระเบิดสีเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ออกไปดิโอเคฮะระเบิดขาว ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า รอสักครู่ฮะมันก็จะไหลวู้สวยมากฮะอย่างเช่นทำพิธีฉลอง เย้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  เย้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  แล้วก็สีดำมันเย้เย้เย้ซึ่งสีดำไม่ควรฉลองเลยว่าได้เหมือนกับเป็น งานวิธีแบบว่าเศร้าๆอ่ะเราควรเอาสีพวกนี้ดีกว่า เย้เย้เย้คุณเสกมาเยอะๆนะครับไม่แหลกไม่แหลกมันเสกแค่ควันเฉยๆ เห็นไหมมันกับแมลงวันตบกันอะในความคิดผมแมลงวันตบกันเหมือนกับโปรแกรมเพนท์อะที่แบบว่ามันฉีดพ่นสี โอเคเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บสัตว์ ไหนว่าไอ้ light sensor อยู่ไหนแล้ววะ Anti personal mind อันนี้อะไรวะ บูม โอ้ระเบิดธนู ก็ใช้แล้ววันนี้ไม่ใช่ แล้วไหนแผ่นพลาสติก light sensor อันนี้มัน เหมือนกับเซ็นเซอร์ประตูฮะเหมือนกับในร้านค้าแบบว่าเปิดแล้วเสียงมีดนะฮะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เปิดเสียงแล้วกันกลัวรบกวน ส่วนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้บาซูก้าครับพิเศษสุดๆครับ เช็คคุณเสกบาซูก้าเรียบร้อยคุณต้องการคุณคิดว่าเป็น ดินปืนไม่ใช่ครับเป็น TNT ครับคุณจะใส่ TNT อะไรมาก็ได้ เช่นคุณเสก อันหนึ่งพอ หมู่บ้านคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เสก TNT ขึ้นมาอันหนึ่ง คุณถ้าเกิดมีบาซูก้าคุณสามารถยิง TNT แบบไหนก็ได้ ยิง TNT พวกนี้ยังได้เลย แต่ว่าผมยิงผมยิงนิวเคลียร์ก่อนแล้วกันนิวเคลียร์ เกิดคุณมีนี้อำนาจอยู่ที่มือคุณแล้วแหละ ยิงไปเลยครับ โอ้ทำไมคุณยิง TNT เนี่ย ป้อง โอเค ส่วน firework วูบเห็นไหมครับ สิ่งมีชีวิตตายหมดครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดเกราะเพชรยังไงคุณก็ตายอยู่ดี firework โอเคบาซูก้าหมดใช้งานแล้ว โอเค ต่อไป Elgen Books อันนี้เป็นการแบบว่า นะฮะ Welcome to play you the more exclusive cover นี่ก็จะบอก การแบบว่าอุปกรณ์ที่ยังไงอะ เกี่ยวกับสู้รบอะเกี่ยวกับการระเบิดก็จะมีการอธิบายว่าใช้อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งผมขี้เกียจเอาภาษาอังกฤษ ทิ้งไป ส่วนพวกนี้ทำอะไรไม่ได้เรามาดู Super Remote ก็จะเขียนว่า Remote not link นะ Remote not link สมมติว่า Remote not link ใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่า Remote มันคืออะไรอ่ะ เก็บไปก่อนดีกว่าไว้ใช้งานเป็น ไปนี้พิเศษมากฮะ ธนูธาตุธนูธาตุ นี่ฮะ ก็จะกลายเป็นนี่ฮะ ธนูสายฟ้าบุ้ม ธนูสายฟ้าตุ้ม ธนูสายฟ้าตูมธนูสายฟ้าตูม โดนสายฟ้าต่อไปธนูไข่อันนี้หามากดูฮะ กลายเป็นไก่ กลายเป็นไก่กลายเป็นไก่ต่อ กลายเป็นไก่ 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 ซึ่งถ้าเกิดคุณเล่นครีเอทีฟมันจะธนูเนี่ยเล็งตามเป้าหมาย แล้วก็มี bug หนึ่งฮะ bug slow motion ที่กูคลิกรัวๆครับ bug slow motion มี mod slow motion กันนะครับ mod นี้ที่ผมโหลดเป็น mod slow motion ถ้าเกิดธนูนี่มันใกล้ถึงศัตรูเมื่อไหร่มันก็ยิงตามปกติ ต่อไป นี่ฮะ Ice Arrow โอ้ย Ice Arrow สิ Ice Arrow Arrowhead Bomb Arrowhead Bomb ธนูนี้พิเศษอย่างนึงนะเกิดคุณยิงไปในน้ำ เอานี่ออกไปก่อน สมมติว่าคุณยิงไปในน้ำนะ ไอ้สัตว์ โอเคคุณยิงไปในน้ำ ไอ้เหี้ยนี่ในบ่อนี่ยิงในบ่อนี่ ฮะมันก็จะเกิดน้ำแข็ง พิเศษมากต่อไป Fire Arrow โฟเกิดไฟใช่ไหมแล้วก็ต่อไปอันนี้พิเศษสุดๆแต่หลักการ monster บ้านคุณเยอะเกิน ระเบิด TNT ตุ้ม โอเคหมดแล้ว ไหนบอกมี20มั้งเลย ลืมไปครับอีกอันนึงครับ Raider Setting ก็จะเป็นการยังไง ส่วนจุดขาวๆแดงๆที่เหมือนลักษณะญี่ปุ่นก็คือ EXP เห็นไหมฮะสมมติว่าเราเก็บ XP แล้วก็หมดโอเค เห็นไหมมันจะบอกว่า monster นั้นไม่อะไรมั่งเหตุการณ์ระเบิดตรงไหน ก็สามารถปรับได้เลยฮะตรงนี้คือปิดเปิดแล้วก็อันนี้ครับ มันจะเป็นการหยุดใช้ถ้าเกิดเราคลิก and drop โอเค transform อันนี้มันจะดูสภาพนะฮะ ให้คนจัดการดีกว่าผมขี้ค้านบอกก็ไปกด M คือ remap เรมินิแมปโอเค ขอจบการเพียงเท่านี้แล้วกัน จริงๆมี 20 mod นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีครบไหมนะ มีเยอะกว่านี้จำได้จริงๆเกมมีเยอะกว่านี้ โอเคเดี๋ยวมันจะมาสอนกันคลิปหน้าผมจะมาสอน ไหนมันบอกอ่ะแล้วไหนแบตเตอรี่อ่ะ ทางการแบตเตอรี่เขาปรับปรุงเซิร์ฟอยู่ ขอโทษด้วย โอโซนส่วนทางแมกนัมเกมเมอร์ก็รอก่อนแล้วกัน ส่วนตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ